นางเอกสาวแมท ภีรนีย์หลังเข้าพิธีวิวาห์กับเฟม ภีมเดชศิวพรพิทักษ์ไปเมื่อเดือนสิงหาคม ที่ผ่านมาท่ามกลางความยินดีของทั้งสองครอบครัว และเพื่อนในวงการบันเทิง และอีกหนึ่งสเต็ปที่หลายคนรอลุ้น และรอร่วมแสดงความยินดีอีกครั้งกับการประกาศข่าวดีมีทายาทของแมท ภีรนีย์ และดูเหมือนจะมีข่าวดีเร็วๆนี้แน่นอน เพราะแมท ภีรนีย์ได้บอกเล่าไว้ว่าเธอได้ฝากไข่ และตรวจค่าความสมบูรณ์นั้นปรากฏว่าออกมาดีมาก เรียกว่าพร้อมที่จะเป็นว่าที่คุณแม่ป้ายแดงแล้ว เมื่อ สอง ปีที่แล้วแมทได้มีโอกาสเข้ามาปรึกษาคุณหมอภัทรภูมิที่ ไอ วี เอฟ and Women Clinic เพื่อวางแผนการเก็บไข่ ซึ่งผลการตรวจฮอร์โมน เอ เอม ของแมทค่อนข้างต่ำเป็นตัวบ่งบอกว่า เรามีไข่มากน้อยแค่ไหน และบอกถึงประสิทธิภาพการทำงานของรังไข่ และค่าฮอร์โมนตัวนี้จะลดลงเรื่อยๆตามอายุที่เพิ่มขึ้นด้วยแมทจึงตัดสินใจฝากไข่กับคุณหมอภัทรภูมิไว้ ตั้งแต่ตอนนั้นหลังจากนั้นก็ได้กลับไปดูแลแลสุขภาพของตัวเองบำรุงร่างกายออกกำลังกายดูแลตัวเองทั้งทางร่างกาย และจิตใจให้ดียิ่งขึ้น จนเมื่อเดือนที่ผ่านมาแมทได้กลับมาตรวจสุขภาพกับคุณหมออีกครั้งครั้งนี้แมทได้ตรวจค่า เอ เอม และตรวจสุขภาพอื่นๆ เพื่อวางแผนการมีน้องในอนาคตพบว่าค่า เอ เอม ของแมททำงานได้ดีขึ้นจากครั้งก่อนต้องขอขอบคุณคุณหมอภัทรภูมิที่ช่วยดูแล และให้คำแนะนำแมทมา โดยตลอดจนถึงการให้คำแนะนำต่างๆในครั้งนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
M F N W N I C.
ด้านแม่นีพัชนีคงไทยคุณแม่ของแมท ภีรนีย์ได้เข้ามาคอมเมนต์ถึงว่าที่หลานหลานของยาย พร้อมกับบอกว่ายายได้ตั้งชื่อหลานรอไว้แล้ว ฝากชื่อไว้ก่อน เด็กหญิงพมรทิพย์หรือเด็กชายพมรอุป ขอให้ลูกสมหวังค่ะ